เริ่มด้วยเรื่องอะไรมีหลากหลายประเด็นอืม
นี่นี่นี่เมื่อคืน
ทำไมคะไปนั่งสนทนาวงไหนกันเลยเนี่ย
เมื่อคืน
ชอบมี insight มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อืม
เมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยในโซเชียล
ค่ะ
เขาก็เอาบางวลีบางวาทกรรมของท่านนายกลุงตู่ของคุณแมวสาวเนี่ย
อืม
มาแซวกัน
อ๋อนึกออกละเห็นละอืมเห็นละเห็นละเห็นละอืม
นึกออกไหมนึกออกไหม เมื่อวานที่ทำเนียบนายกลุงตู่
ค่ะ
ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่อง การตั้งคณะกรรมการปราบบ่อนปราบแรงงานเถื่อน
ปราบบ่อน ลักลอบเข้าเมืองอืม
ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องยาเคนมผง ระบาดหนัก มีผู้เสียชีวิตเยอะเหลือเกินในระยะนี้จะบริหารจัดการอะไรอย่างไรประมาณนั้นนะครับ
อืม มันก็สืบเนื่องกันไปมานั่นแหละอืม
เรื่องการตั้งคณะกรรมการก็ตอบกันไป
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังตั้งกันไม่ได้ก็ยังตั้งกันไม่เสร็จติดอะไรผมก็ไม่ทราบ
ค่ะ อืม
จะได้ปราบกันไหมเนี่ยแค่ตั้งกรรมการป่านนี้ก็ยังตั้งไม่เสร็จ
อ่ะ เดี๋ยวรอฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกว่าติดตรงไหนอืม
แต่คราวนี้พอถึงคำถามเรื่องยาเค
อืม
นมผง
เคนมผงกำลังฮอตฮิตมากเลยตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกล่าวขวัญมาก
ก็เป็นการ intro ของผู้สื่อข่าวในทำนองที่อยากจะได้คำตอบจากท่านนายกจะ
จัดการยังไง
จะจะป้องจะปรามอย่างไร
เออเพราะมันเริ่มมีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น
เอาละครับเริ่มจากตรงนี้และทำไมวาทกรรมดังต่อไปนี้จึงถูกโซเชียลมีเดียหยิบฉวยไปแซว
อืม
ร้อยนายกก็ทำไม่ได้
อ่า
อ่ะไปฟัง
คำนี้แหละอ่ะไปฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์เมื่อวานเชิญค่ะ
ฟังข่าวเคนมผงแล้วรู้สึกเศร้าใจไหมคะท่านนายก
เรื่องอะไรนะ
เคนมผงอะค่ะ
อะไรนะ
เคนมผง
ก็น่าสิแล้วจะไปเสพทำไมอ่ะ แล้วทำไมต้องไปเสพมันล่ะ นั่นแหละคือปัญหาผมถึงบอกกันนี่คือดีมานด์ ความต้องการของประชาชน รัฐบาลหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการปราบปราม มันหน้าที่เป็นคนละอันกันไม่ใช่เหรอทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ในการทำให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดีเรื่องการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไปหาที่ ที่เล่นน่ะ คือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรเขาอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้ นะก็ยังจับกุมในทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คนเล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ท เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ว่าทำไงคนไทยเนี่ยจะจะลดในเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรนะ การเล่นการพนันเนี่ยเวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหมโจรปล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรื้อรังครอบครัวเขาไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับนะขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบากันไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอกต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะ หรือจะใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้งั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีเจตนารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนผมโทษใครไม่ได้ นะถ้ามัวแต่โทษกันไปกันมามันก็มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไม่เกิดเข้าใจไหม โอเคนะจ๊ะ
อืม โอเคนะจ๊ะ
จ้ะ นักข่าวก็ขานรับว่าจ้ะ
โอเคนะจ๊ะ อืม
เรื่องของเรื่อง อย่าโทษกัน
อืม
ร่วมมือดีกว่า
ค่ะ
หมายความว่า ปัญหาบ่อนโดยเฉพาะปัญหาบ่อน
อืม
ดูเหมือนเป็นประเด็นที่ ตกตะกอนอยู่ในใจของท่านนายกนะ
ค่ะ
ถามเรื่องยาเคนมผง
อืม
พูดเรื่องยาเคนมผงแค่ย่อหน้าเดียว
อืม
ที่เหลือพูดเรื่องบ่อน
ค่ะ อยู่ในใจ
ที่เหลือพูดเรื่องบ่อน
มันค้างคาไง
เป็นเรื่องที่อยู่ในใจของท่านนายก
ใช่
ทำไมจึงค้างคาจึงคันอยู่ในใจของท่านนายกผมก็ไม่ทราบนะ
โควิดไง โควิดไง ทำเกิดโควิดไงอืม
สรุปก็คืออย่าโทษกันเรื่องบ่อน
ค่ะ
ใครปล่อยให้เกิดบ่อน
เพราะมัวแต่โทษการแก้ปัญหาไม่ได้นะ
ดังนั้นร่วมมือดีกว่าหมายความว่าถ้าประชาชนไม่เล่นก็ไม่มีบ่อน
อืม อืม มันมีความต้องการ
ขืนเปิดบ่อนมันก็เจ๊งเพราะไม่มีคนเล่น
อืม
ดังนั้นก็ช่วยๆกันหน่อยก็อย่าเล่น
ประชาชนก็อย่าเล่นสิ บ่อนก็จะได้ไม่เปิด เหมือนเสพยา ถ้าไม่เสพก็ไม่มีคนขาย อืม
ประมาณนั้นกระมัง
อืม
เพราะถ้าไม่ช่วยๆกันต่อให้ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ก็เพราะวาทกรรมนี้เองที่ทำให้โซเชียลหยิบไปแซวท่านนายกทั้งคืนเลย
ทุกฝ่ายแหละ นี่แหละร้อยนายกก็ทำไม่ได้